นะคะตอนนี้ มีวัตถุมงคลที่เปิดสั่งจองและเปิดให้ร่วมบุญเนี่ยหลายรุ่นเลยนะคะที่เปิดให้สั่งจองและร่วมบุญ แล้วก็ สำหรับคนที่จองหลวงพ่อทองพระขุนแผนมานะคะ จะทำพิธีเดือนพฤศจิกายนนะคะพฤศจิกายนแต่น่าจะเป็นปลายปลายเดือนนะคะเพราะว่าวัตถุมงคลชุดนี้นะคะเป็นงานโบราณทำให้การปั๊มล่าช้านะคะงานจะออกโบราณนะแล้วก็พระเนี่ยรับรองความสวยนะคะรับรองความสวยเพราะว่าที่ทำเนี่ยแดงก็ไปเห็นมาแล้วแล้วก็ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันมา 2-3 งานแล้วนะคะก็ต้องบอกว่าหลวงพ่อทองพระขุนแผนหลวงพ่อทองเนี่ยรอนิดนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยว กำหนดวันพิธีปลุกเสกแน่นอนแดงจะแจ้งให้ทราบนะคะแล้วก็ที่ร้านอาจจะไปร่วมพิธีด้วยเพราะอะไรถึงไปร่วมพิธีเพราะว่า แดงไปเก็บภาพแล้วก็เก็บวิดีโอมาทำลง YouTube ให้พระอาจารย์นะคะ ถ้าเป็นงานพระอาจารย์ส่วนใหญ่ถ้าไม่ติดที่อื่นก็จะไม่พลาดนะคะก็จะไปแทบทุกงานนะคะ แล้วคนที่สั่งจองก็ใจเย็นๆนิดนึงอีกนิดเดียวค่ะอีกนิดเดียวท่านก็จะได้รับวัตถุมงคลแล้วนะถือว่าเราร่วมบุญกันราคาเบาๆแต่คิดว่าหลังจากของออกมาน่าจะเป็นราคาที่บวกขึ้นขยับอีกนิดนึงนะคะแล้วก็ค่อยๆจะขยับขึ้นดูที่ การซื้อขายหลังของออกแล้วถ้าช่วงแรกๆขึ้นปี๊ดเนี่ย สุดท้ายปลายสายเนี่ยแย่แต่ถ้าค่อยๆขึ้นเนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นสบายๆแล้วก็ราคาจะไม่ร่วงนะคะแต่ถ้าพอออกปุ๊บแล้ว จากองค์ละ100เป็น200เป็น300เป็น400มันจะขึ้นแล้วมันจะลงอันนี้ง่ายๆเลยเวลาพระขึ้นนะคะแต่ถ้ามันออกมาแล้วมันค่อยๆขึ้น150 200ประมาณนี้มันก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วก็ค่อยๆขึ้นทีละ50ทีละ20อย่างเงี้ยค่ะมันจะขึ้นแล้วมันจะไม่ลงร่วงถึงราคาเดิมนะคะตามที่ขายพระสายของพายมาขุนแผนมาก็แทบจะไม่มีราคาที่มันร่วงต่ำเลยกว่าจอง และอีกรุ่นหนึ่งนะคะสำหรับใครที่อยากจะร่วมบุญ ปิดจองแล้วค่ะปิดจองแล้วยอดที่ร้าน ไม่กล้ารับเลยเพราะว่า กลัวว่ามันจะไม่พอแล้วก็มันจะขาดแล้วเดี๋ยวแดงต้องไปซื้อคืนมานะคะก็เลยไม่ได้รับแล้วพระขุนแผนปิดจองแล้วแต่ท่าน รอนะคะ เร็วๆนี้เป็นคำเรียกร้องของสายพรายมากเลยนะคะก็จะมีวัตถุมงคลพระขุนแผนออกมา3วัดนะคะวัดหนึ่งเนี่ยจะสร้างอยู่ประมาณ150ลังนะที่ได้ยินข่าวมานะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะประมาณนั้นหรือว่า 100 ลังหรือ150 ลังเนี่ยจะไม่แน่ใจว่าจะประมาณไหน แต่อีกที่หนึ่งอาจจะทำแค่ 5,000 องค์ คืองานบุญนะคะทำน้อย ก็เดี๋ยวมารอร่วมบุญกันนะคะสำหรับพระคุณแผนสำหรับสายลุ้นนะคะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ100 150 130 ประมาณนี้นะคะสำหรับรายการลุ้น แล้วก็จะมีเนื้อพิเศษด้วยนะคะ พิมพ์พระบอกเลยว่าคมชัดลึกสวยงามมาก เนื้อสวยไหม เนื้อเฉพาะเห็นตัวอย่างออกมาแล้วนะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้ เป็นผงน้ำมันค่ะ ใครเคยบูชาพระ สมเด็จปากน้ำรุ่น 6 ใครเคยมีพระสมเด็จปากน้ำรุ่น 6 เนื้อคล้ายๆกันเลยนะคะ แล้วช่าง ที่ทำพระรุ่นนี้ก็เป็นช่างคนเดียวกันนะคะ ที่ปั๊มรุ่น 6 แล้วก็เป็นช่างคนเดียวกันที่ปั๊มหลวง พ่อคูณหรือหลวงปู่โตนะบก.นะคะ ถือได้ว่าพระชุดนี้ บอกเลยว่าออกมาเนี่ยเปิดจองแดงคิดว่าน่าจะค่อนข้างแรงนะคะ แล้วก็พระเกจิอาจารย์ที่นั่งปกปลุกเสกแล้วออกในนามท่านเนี่ย ก็เป็นเกจิระดับแนวหน้าของประเทศในระยะนี้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นพระกระแสแล้วก็เป็นพระที่ อยู่ในข่าวตลอดเลยนะคะ เร็วๆนี้เดี๋ยวจะเปิดให้สั่งจอง ตอนนี้เห็นเขาฟอร์มทีมกันอยู่นะคะ ฟอร์มงานกันอยู่ ราคาค่อนข้างที่จะแน่นอนแล้วไม่เกิน150 บาทนะคะสำหรับรายการลุ้นเนื้อนะคะ แล้วย้ำเลยนะคะว่าไม่ใช่พระผงที่เราเห็นกันที่ออกในตอนนี้นะคะ เป็นพระผง เนื้อเขาเรียกผงน้ำมันนะคะ ผงน้ำมัน ใครที่นึกภาพไม่ออกไปเปิดดูในอินเทอร์เน็ต พระสมเด็จปากน้ำรุ่น 6 นะคะ แดงเคยเอามาขายอยู่นะ ตอนนั้นเอามาขายอยู่ประมาณ 300 องค์ขายแป๊บเดียวหมดนะคะ อันนี้ก็ไม่มีของแล้วขายหมดแล้วนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเอาเนื้อมาโชว์ให้ดูนะ แล้วก็ผงเก่าๆเนี่ยเอามาผสมในชุดนี้เยอะเลย แล้วก็ว่านสารพัดว่านเลยนะคะ เพราะว่าคนที่ปั๊มรุ่นนี้เป็นเจ้าตำรับที่ทำพระขุนที่ทำพระ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ สมัยหนึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยจัดสร้างหลวงพ่อคูณนะคะ โอ้โห ต้องบอกว่าความรวยของเขานี่ไม่ต่ำกว่า200 ล้านอะ แล้วเขามาปั๊มพระรุ่นนี้ให้อะคิดดูเลยว่ามันจะขนาดไหน แล้วก็เขาเป็นคนเข้าใจเนื้อพระด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเปิดจองเร็วๆนี้นะคะ คิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะเป็นต้นเดือนนี้นะ น่าจะเป็นต้นเดือนนี้ ใครที่เฉพาะที่แดงบอกไปแบบนี้นะ มีจองอยู่มาประมาณ30 ลังแล้วอะ <laughs> แต่ราคามันยังไม่แน่นอนนะลูกค้า เดี๋ยว เดี๋ยวให้แดงไปเช็คแล้วก็ไปดูก่อนว่าตัวเองเนี่ยจะได้ยอดมาถือไว้เนี่ยเท่าไหร่นะคะแต่เฉพาะลูกค้าประจำกันเนี่ยก็ บวก1บวก2บวก3มาเนี่ยก็ประมาณเกือบ30ลังแล้วเดี๋ยวขอไปเช็คให้แน่นอนก่อนแล้วเดี๋ยวแดงจะมาแจ้งให้ทราบสำหรับสายพรายพระคุณแผนนะคะ อ้าวแล้วก็พระปิดตาของหลวงปู่ทองดำวัดถ้ำตะเพียนทองนะคะวันที่19พฤศจิกายนนี้เขาก็จะมีกฐินที่วัดแล้วก็ปลุกเสกหลังจากนั้นรับวัตถุมงคลใครที่อยากจะร่วมบุญสั่งจองก็สั่งจองได้นะคะแดงก็ยังเป็นสะพานบุญเหมือนเดิมสำหรับพระปิดตาเนื้อผงนะคะ ชุด 2,000 บาทเนี่ยจะได้พระผงเนี่ย10ประมาณ10องค์10องค์นะคะทำบุญ 2,000 บาท แล้วก็จะมีพวกฝังตะกรุดทองคำฝังอะไรพวกนี้ค่ะโรยผงเกศาโรยไม้มงคลด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นใครไม่เอาเป็นชุดก็จะเอาเป็นองค์เดียวๆก็ประมาณองค์ละ500 บาทสร้าง599องค์ก็มีให้เลือกนะคะลองเลือกมาแล้วกันว่าใครจะเอาแบบไหนนะ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ก็ยังมีสั่งจองเป็นบางรายการนะคะแต่ถ้าใครเล่นสายพงสายพายแล้วเนี่ยมันจะเหมือนฝังอยู่ในหัวน่ะ ก็จะชื่นชอบพระผงซะมากกว่าเหมือนตัวแดงเองก็เป็นคนชอบพระผงนะคะ แล้วก็เวลาเราเห็นพระผงมาเนี่ยเราจะรู้เลยว่ารุ่นไหนมันใช่รุ่นไหนมันไม่ใช่นะคะรุ่นไหนจับมาแล้วโหเนื้อนี่แหละมันอนาคตแน่นอนเลยแล้วเนื้อนี่แหละจับมาส่องแล้ว มันจะยังอยู่แบบนี้ค่ะมันจะยังส่องได้ส่องดี แต่บางเนื้อที่เราเห็นที่ออกมาเราก็พูดไม่ได้เราเป็นคนขายอ่ะ เราเป็นคนขายเราอยากได้ตังค์อ่ะเราก็ขายทุกรุ่นนะคะแต่ให้ลูกค้าเป็นคนเลือกเอาเองแล้วกันว่าอยากจะได้รุ่นไหนยังไงนะคะ <laughs> แดงมีเคยพูดกับบก.นะยังบก.ยังบอกอย่าไปพูดนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือเราเป็นคนชอบพระผงไงเราก็จะบอกว่าสไตล์การพระผงมันจะต้องเป็นแบบเนี้ยเนื้อมันต้องออกแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางวัดก็ทำออกมาก็เอาสวยก็สวยนะคะสวยก็สวยเอาว่าตามกัน แล้วตอนนี้มีเปิดสั่งจองพระปิดตาของวัดสันปะม่วงด้วยนะคะสำหรับใครที่เคยจองพระขุนแผนของสายพรายวัดสันปะม่วง จองสาลิกาของวัดสันปะม่วงจองพระกริ่งของวัดสันปะม่วง ตอนนี้เดี๋ยวนี้นะคะเขาเปิดสั่งจอง พระปิดตานะคะเนื้อผงพรายนะคะ องค์ละ150 บาทถ้าเป็นเนื้อโลหะนะองค์ละ200 บาททำไมแดงแสบตาเหมือนง่วงนอนเลย นะคะองค์ละ200 บาทตอนนี้ถ้าใครอยากจะจองก็มาจองได้นะคะจองได้สำหรับวัดสันป่าม่วงจังหวัดพะเยาวัตถุมงคลของวัดสันป่าม่วงเนี่ยจะได้รับ หลังวันที่6พฤศจิกายนนะคะ6พฤศจิกาวันที่6เนี่ยเป็นวันกฐินของวัดสันป่าม่วงแล้วเขาก็จะมีการเสกวัตถุมงคลน่าจะก่อนวันหนึ่งหรือว่าหลังอะไรประมาณนี้ค่ะแต่เขาจะให้รับวัตถุมงคลคือหลังวันที่6นะคะเป็นรายการรุ่นเนื้อ องค์ละ150 บาทลังหนึ่งก็ 15,000 ถ้าเป็นเนื้อโลหะก็ลังหนึ่งก็ 20,000 บาทนะคะ อันนี้เป็นงานบุญใครอยากจะร่วมบุญก็มาได้แจ้งได้ แล้วก็กฐินหลวงพ่อจรวัดบุญยฤทธิ์วันที่14นะคะ กฐินหลวงพ่อจรวัดบุญยฤทธิ์ปีนี้ ไม่มีวัตถุมงคลออกนะคะเพราะว่าเนื่องด้วยมันตอนแรกจะไม่มีกฐินเลยนะคะก็เลย คือมันขาดหายแล้วก็มีเจ้าภาพไปแจ้งความจำนงนะคะว่าอาจจะมาทอดที่วัดหลวงพ่อก็เลยจัดแล้วก็บอกลูกศิษย์เฉพาะแบบว่าบอกกันได้ก่อนช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าท่านก็ยังไม่ได้กลับวัดไปประจำนะคะท่านก็ยังไปไปมาๆกับโรงพยาบาลอยู่นะคะเมื่อวันก่อนก็ไปฟอกไต ตัวก็ผอมซีดเลยนะคะ ก็คิดว่าวันที่14นี้ท่านจะไปรับแขกที่วัดบุญยฤทธิ์ด้วยตัวท่านเองนะคะหลังจากเสร็จงานกฐินเสร็จเขาก็จะเอาท่านกลับคืนมากรุงเทพเพื่อมาอยู่กับหมอก่อนนะคะแล้วรอกลับไปที่วัดเลยจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นธันวาคมแล้วลูกศิษย์ก็ได้พูดคุยกันว่า อาจจะมีการ จัดพิธีงานบวชนะเพื่อให้หลวงพ่อแบบว่าเหมือนเสริมอะไรอย่างเงี้ยให้หลวงพ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็คือใครที่อยากจะบวชก็ไปลงชื่อบวชฟรีได้เลยนะคะทางวัดเป็นเจ้าภาพงานให้เดี๋ยววันและเวลากำหนดเนี่ยจะแจ้งให้ทราบอีกทีเดี๋ยวแดงก็น่าจะ ไม่รู้ว่าลูกชายปิดเทอมทันหรือเปล่านะคะก็ว่าจะให้ลูกชายบวชด้วยนะคะก็เดี๋ยวจะคุยกับเขาอีกทีหนึ่ง